เคยได้ยินเรื่องราวของตึกโรงแรมสูงเสียดฟ้าราวกับพีระมิด2ชั้นที่ประดับไปด้วยกระจกสุดงามสร้างมาเพื่อรองรับปาร์ตี้หนักๆและคนมาพักเยอะๆแต่ กลับไม่มีใครไปพักที่นั่นไหมครับเพราะเขามีข่าวลือกันถึงความลับดำมืดบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโอ่อ่านั้นฮะที่ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้นะครับเราก็มาฟังกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรอะไรแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยเด้อและแอดก็ยังมี TikTok อีกเนอะ FNDiary_admin ครับโอเคแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย โดยเจ้าตึกตัวดังกล่าวที่แอดบอกนะครับมันจะมีชื่อว่าริวยองโฮเทลหรือว่าอาณาจักรต้นหลิวฮะเป็นตึกสูง105ชั้นที่ได้ถูกสร้างอย่างกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือฮะเพื่อจะมาเป็นโรงแรมขนาดใหญ่แล้วก็หรูที่สุดเอามารับนักท่องเที่ยวได้มากมายที่จะหลั่งไหลมายังอาณาจักรของท่านคิมแต่แบบหลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะรับท่องเที่ยวในเกาหลีเหนือเนี่ยนะดินแดนแห่งนี้จะมีคนไปเที่ยวสักปีละกี่คนกันคือถ้าจะเอามาเทียบกับพี่ไทยนะครับที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาก็ปีละ40ล้านคนนั่นนะเกาหลีเหนือนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่ถึง 1% ของประเทศไทยด้วยซ้ำหนึ่งคือประมาณ 300,000 คนต่อ1ปีเท่านั้นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขก่อนการระบาดของโควิดด้วยนะทว่ามันก็อาจจะมีปัจจัยอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับดังนั้นเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องนี้แบบมวลๆแอร์ก็จะต้องขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วก่อนที่เกาหลีเหนือเองนะครับเขายังเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อยู่ครับคือหลังจากที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เขาแยกกันนะครับไอ้สองประเทศนี้เนี่ยมันก็เริ่มทำการหึ่มหึ่มอวดความห้าวเป้งของตัวเองตลอดเลยครับประมาณว่าใครมีของดีกว่าก็เอามาเบ่งข่มกันทั้งคู่นั่นแหละ ด้วยความที่ว่าในตอนนั้นนะครับเกาหลีเหนือก็มีพี่ใหญ่อย่างโซเวียตเนี่ยเป็น back อยู่ส่วนเกาหลีใต้นะครับก็มีคนคอยสนับสนุนอย่างพี่เมกาฮะที่ก็พากันเปตังเข้ามาช่วยเปตังเข้ามาช่วยอย่างเช่นในปี 1986 เนี่ยทางเกาหลีใต้นะครับเขาก็มีการโชว์ศักยภาพของคนในประเทศครับโดยการให้บริษัทของเกาหลีใต้เนี่ยไปสร้างตึกโรงแรมที่สูงที่สุดของโลกอย่างสิงคโปร์ในตอนนั้นครับชื่อว่าโรงแรมสแตมฟอร์ดและ2ปีหลังจากนั้นเนี่ยเกาหลีใต้ก็ยังได้มีการจัดโอลิมปิกเป็นของตัวเองด้วยอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้เลยที่มันก็จะนำชนชาติประชาธิปไตยต่างๆแห่มายังดินแดนของเขานะครับทำให้เกาหลีเหนือที่อยู่ข้างบนเนี่ยรู้สึกเดือดมากคือทั่วโลกมันมีโอลิมปิกใช่ไหมได้งั้นข้าก็จัดงานกีฬาแห่งเยาวชนและนักเรียนกันบ้างดีกว่าซึ่งถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆว่าไอ้งานกีฬาของเยาวชนแล้วก็นักเรียนมันคืออะไรนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับทางโอลิมปิกของประเทศคอมมิวนิสต์กันนะครับที่เขาจะจัดกันแล้วก็เชิญชวนคนในหมู่คอมมิวนิสต์มากันทั้งนั้นเลย ที่พอจะจัดงานอะไรยิ่งใหญ่แบบนี้ใช่ไหมประเทศเกาหลีเหนือในตอนนั้นนะครับเขาก็จะต้องมีการสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆขึ้นมาเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวเยอะแยะอย่างเช่นสนามบินของพวกเขานะครับที่ได้ทำการขยายรับนักท่องเที่ยวและเขาก็ยังมีแผนจะสร้างโรงแรมริวคยองขึ้นมาอีกแล้วฮะเพื่อจะให้มันเป็นโรงแรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ถ้าสร้างเสร็จเนี่ยมันจะเหมือนกับการหันไปทางเกาหลีใต้แล้วก็ยกนิ้วมาชิมให้ฮะเพราะว่ามันจะสูงถึง105ชั้นและมันก็จะขโมยตำแหน่งโรงแรมที่สูงที่สุดที่เกาหลีใต้เคยทำสถิติเอาไว้ที่สิงคโปร์เห็นนั่นเอง โดยริวยองแห่งนี้นะครับจะเป็นโรงแรมหรูที่เขาวางแผนว่าข้างบนสุดนั้นน่ะมันจะมีห้องอาหารซึ่งหมุนได้360องศาฮะเอาไว้ใช้ดูวิวอันสวยงามของกรุงเปียงยางแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเหมือนกับความฝันของท่านผู้นำคิมนะครับ คือการจะสร้างตึกสูงแบบนี้นะครับมันจะต้องใช้เหล็กกล้าที่เยอะมากที่จะต้องไปนำมาจากประเทศนอกครับทว่าอย่างที่เรารู้ๆกันเกาหลีเหนือนะครับเขาไม่ค่อยคบกับคนภายนอกเท่าไหร่ไงเขาก็เลยหันมาพึ่งตัวเองแทนครับโดยไม่งอละเหล็กกล้าเรามาใช้คอนกรีตดีกว่าผลิตมันทั้งตัวตึกเลยที่ประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วใช่ไหมแต่ถ้าว่าปัญหาของการใช้คอนกรีตนะครับก็คือมันเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักมากฮะไม่ได้เบาหวิวเหมือนกับเหล็กที่ถ้าถมถมกันขึ้นไปเยอะแยะแล้วก็อาจจะพังโครมลงมาได้นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุให้โรงแรมตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเฉียงขึ้นไปเป็นพีระมิดเหมือนกับที่ชาวโบราณเนี่ยเขาได้ใช้สร้างตึกสูงๆกันในตอนที่ยังไม่มีการค้นพบเหล็กนะฮะที่เมื่อคิดการแก้ปัญหานี้แล้วได้ก็ลงมือสร้างตึกกันเลยดีกว่ากะว่าจะให้เสร็จกันภายในปี 1992 นะครับให้ทันกับวันเกิดครบรอบ 80 ปีของท่านผู้นำคิมรุ่นปู่พอดีเลยแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันก็เกิดขึ้นครับคือในปี 1991 เนี่ยพี่ใหญ่อย่างสหภาพโซเวียตที่เขาได้แบบสนับสนุนกันมานานนะครับก็เกิดการแตกระแหงขึ้นล่มสลายลงทำให้ชาติเกาหลีเหนือเนี่ยขาดป๋าเปไปเลยฮะส่งผลให้1ปีต่อมาเท่านั้นแหละครับเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือนะครับก็เจริญลงฮวบฮวบฮวบอย่างรวดเร็วเลยเป็นการฉลองวันเกิดให้กับท่านผู้นำแทนการเปิดตึกนี้แทนเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงบจะซื้อวัสดุอะไรมันก็ไม่มีแล้วงบจ้างพนักงานก็ไม่จ่ายงานก็ต้องหยุดไปตามธรรมเนียมนั่นเอง
โรงแรมริวคยองที่เหมือนกับจะเป็นการยกนิ้วมาชิมโชว์ให้กับเกาหลีใต้นะครับ มันก็กลับกลายเป็นตึกร้างตั้งเด่นโชว์สร้างความอับอายให้กับประชาชีชาวกรุงเปียงยางแทนนะครับ คือถ้าใครยังไม่เข้าใจอารมณ์นะครับ ก็ลองให้นึกถึงตึกบางตึกที่มันตั้งร้างตะงานโชว์เด่นอยู่กลางกรุงเทพมาหลายสิบปีนั่นแหละครับ
คนที่อยู่ในเมืองกรุงเขาก็คงจะคิดแบบนี้ว่าเอ๊ะตึกนี่มันตั้งมาทำไมนะครับที่พอคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็มีข่าวลือเรื่องผีสิงนั่นแหละเหมือนกับตึกร้างบ้านเราเด็กเลยแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะนะฮะเพราะว่าทางเกาหลีเหนือก็ไม่ได้มีข่าวออกมาบอกใช่ไหมแต่ที่พูดถึงนะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมากกว่าที่ทางสำนักข่าวญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ไปนำเอาเรื่องตึกนี้มาเยาะเย้ยเลยครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้ทุ่มเงินเป็นประมาณ 2% ของ GDP ประเทศไปกับการสร้างประติมากรรมการไร้ค่าอะไรใหญ่ๆชิ้นนี้เนี่ย ซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาคงจะยั่วเพียงไหนแต่ถึงแม้จะยั่วประมาณนั้นก็เถอะผ่านไป16ปีนะครับตึกแห่งนี้เนี่ยก็ยังได้ถูกทิ้งร้างต่อมาเรื่อยๆไม่มีแม้กระทั่งหน้าต่างไม่มีประตูอะไรมาโปะเพิ่มเลยหนำซ้ำไอ้เครนก่อสร้างที่ถูกทิ้งให้อยู่บนตัวตึกนั่นนะครับมันก็กาลเวลาผ่านไปจนสนิมเขรอะแทบจะพังลงมาได้ทุกเมื่อแล้วที่เมื่อยิ่งมองเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นความอับอายของทางเกาหลีเหนืออย่างมากนะครับขณะที่ว่าทางพรรคการเมืองของเกาหลีเหนือนะครับเขามีการตกลงหารือกันเลยว่าเราจะนำเอา Photoshop ไปลบภาพของตึกนี้ไปดีไหมคือเวลาถ่ายมาเห็นเมืองเปียงยางทีไรแล้วจะเอาเมืองนี้ไปโฆษณาให้ต่างประเทศเห็นเนี่ยมันก็เสียดบาดจิตใจเหลือเกินใครก็จะมาเที่ยวประเทศเราถ้าหากเราลบตึกนี้ไปแล้วก็คนก็อาจจะลืมเรื่องนี้ไปก็ได้แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะแบบยุคนี้มันก็มีดาวเทียมอะไรที่คนเขาสามารถเห็นภาพทั่วโลกได้เลยไงแล้วงี้ถามว่าอ้าวทำไมงั้นไม่พังตึกนั้นไปทิ้งซะเลยล่ะมันจะได้ไม่ตั้งตระหง่านโชว์เป็นความอับอายของท่านคิมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากพังตึกนี้ลงนะครับท่านคิมอาจจะต้องอับอายมากกว่าเดิมด้วยครับเพราะมันจะเป็นการสื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเกาหลีเหนือนี้เนี่ยไม่มีความสามารถในการที่จะทำให้โปรเจกต์ใหญ่ๆได้สำเร็จดังที่เขาได้โฆษณาเอาไว้ครับ ก็คิดกันอยู่นานมากครับว่าจะเอาตึกนี้เนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์ได้ยังไงจนสุดท้ายนะครับเขาก็คิดได้ว่าโอ้ไหนๆเราสร้างตึกสูงมาแบบนี้แล้วนะเราก็เอาตึกตัวนี้มาใช้เป็นตัวยิงพลุฉลองงานปีใหม่กันเลยเป็นยังไงเห็นหลายๆชนชาติต่างชาติเขาทำกันเนี่ยพอถึงปีใหม่ทีแล้วก็เอาพลุไปติดตามตึกสูงๆแล้วก็ยิงเอาโป้งโป้งโป้ง พอพูดได้ปุ๊บนะครับพวกเขาก็ดีใจกันเลยจัดแจงเอาพลุไปยิงบนตึกนั้นทำให้เหมือนเป็นแท่งเทียนไขที่ราคาแพงที่สุดในโลกเพราะแบบอย่างน้อยไอ้ตึกอื่นๆที่เขาใช้ยิงพลุปีใหม่ไอ้วันที่ไม่ใช่ปีใหม่มันก็เป็นสำนักงานอะไรแบบนี้ไงคือเอาจริงๆทางเกาหลีเหนือเขาก็มีการพยายามจะทำตึกนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับอย่างเช่นมีการจัดการแสดงอะไรหน้าตึกแล้วก็ถ่ายรูปให้แบบโชว์ตึกนี้ให้เป็น background อะไรไปแบบเนี้ยแต่แบบมันก็ไม่น่าจะคุ้มใช่ไหมจนคนเขาลือกันนะครับว่าไอ้ตึกนี้เนี่ยมันอาจจะมีคำสาปอะไรอยู่ก็ได้ที่ทำให้มันต้องร้างไปตลอดกาลครับขนาดที่ว่าฝรั่งชนเนี่ยเขาได้ตั้งฉายาให้ว่า Tower of Doom ฮะหรือว่าตึกแห่งความวิบัติทว่าต่อมาในปี 2008 นะครับคำสาปของตึกร้างเนี่ยมันก็เหมือนจะคลี่คลายลงครับเพราะอยู่ๆเนี่ยตึกมันก็จะมีแสงสีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกระจกอะไรก็เริ่มมีการเอามาแปะบนตัวตึกขึ้นครับไอ้เครนที่มีสนิมเขรอะอยู่ด้านบนเนี่ยก็ถูกเอาออกฮะเปลี่ยนให้เป็นโครงสร้างของยอดพีระมิดอันหนึ่งที่วาวับแทนจนคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเกาหลีเหนือไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยซึ่งคำตอบนะครับมันก็อยู่บนยอดตึกก็คือไอ้ยอดพีระมิดวาวับนั่นแหละเพราะว่าไอ้ยอดดังกล่าวนะครับมันคือเสาสัญญาณโทรศัพท์ 3G ฮะที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นของที่ฮิตใช้กันทั่วโลกเลยเรื่องของเรื่องก็คือรัฐบาลของคิมจองอิลหรือว่าคิมผู้พ่อนะครับ ก็ได้ไปหาคนมาเปเงินลงทุนเพื่อจะมาสานต่อตึกนี้ต่อนี่แหละครับและเขาก็ได้ไปเจอกับบริษัทสัญญาณอันหนึ่งของประเทศอียิปต์ฮะที่ทางอาณาจักรของท่านคิมก็ได้ให้ข้อเสนอว่าจะมาทำสัญญาณโทรศัพท์ที่ประเทศเราไหมล่ะถ้าหากทำได้นะมีส่วนแบ่งอะไรก็ไปเอาไปแล้วกันแต่ก่อนจะเอาส่วนแบ่งนั้นเนี่ยก็เอาเงินมาลงทุนกับประเทศเราก่อนนะแหละครับเกาหลีเหนือก็เลยได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปตบๆให้โรงแรมลีจองเนี่ยมันขึ้นมาดูมีรูปมีร่างอีกครั้งจนกระทั่งได้มาประกาศอีกครั้งนะครับว่าตึกแห่งนี้เนี่ยจะเปิดตัวรอบใหม่ในปี 2012 ซึ่งปีนั้นเนี่ยจะเป็นปีแห่งการครบรอบวันคล้ายวันเกิด 100 ปีของคิมผู้ปู่ในวงเล็บที่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ซึ่งในปี 2011 นะครับไอ้กระจกข้างนอกตัวตึกเนี่ยมันก็ได้ถูกติดตั้งเรียบร้อยสวยงามราวกับตึกใหม่เลยครับทำให้เกาหลีเหนือสามารถเชิดแล้วก็บอกกับชาวต่างชาติได้ว่าเนี่ยข้าสร้างช้าหน่อยแต่ชัวร์นะแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวฮะเข้ามาชมแต่ว่าห้ามพักนะเพราะว่าข้างในตึกนะครับมันช่างต่างกับข้างนอกที่ดูสวยงามเหลือเกินคือไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีการตกแต่งทาสีสักแหมะก็ยังไม่มีน้ำไฟต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีการต่อเข้ามาเลยจนนักท่องเที่ยวที่เขาได้เข้าไปชมข้างในนะครับเขาก็บอกว่างงมากมาทำไมเนี่ยนึกว่ามาดูซากพีระมิดที่สูงกว่าพีระมิดกีซ่าในอียิปต์นะครับแต่โอเคมันก็มีบางอย่างของตึกนี้ที่ดีเหมือนกันก็คือตอนที่พวกเขาได้ขึ้นไปที่ชั้นบนสุดของตึกนี้นะครับก็พบว่ามันเป็นตามคำสัญญาของผู้นำจริงๆครับคือยอดบนวิวเนี่ยมันได้เห็นความสวยงามของกรุงเปียงยางอย่างมากเลย แต่ก็แค่นั้นแหละครับและแล้วกำหนดการการเปิดตัวของตึกนี้เนี่ยก็ได้ถูกยกเลิกไปอีกครั้งซึ่งในปี 2011 นะครับคิมผู้พ่อก็ได้จากไปด้วยก็เลยทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยป่วงแล้วก็งงอีกรอบครับแต่ขณะนั้นก็ตามอาณาจักรของท่านคิมนะครับก็ยังไม่ยอมแพ้ฮะตอนนี้ก็มาถึงรุ่นของคิมจองอิลหรือว่าคิมผู้ลูกแล้วผู้ที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลครับที่หลังจากขึ้นมานะครับท่านก็มีการสั่งการต่อจากคุณพ่อเลยก็คือข้างนอกตัวตึกมันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปหานายทุนมาเปข้างในตึกแทนแล้วก็เอายื่นข้อเสนอว่าให้เขามาบริหารโรงแรมในตึกด้วยแล้วกันซึ่งการจะบริหารโรงแรมนะครับมันจะมีอะไรดีไปกว่าการไปหาคนมาจากดินแดนที่มีคนท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของโลกอย่างเยอรมันแหละครับ ที่ตอนนั้นจะมีโรงแรมหนึ่งจากทางเยอรมันนะครับซึ่งตกลงว่าถ้าหากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาจะได้บริหารด้วยนะเกาหลีเหนือก็แบบโอเค come on guten Morgen guten ทางดังๆแล้วก็ welcome มาเลยฮะถ้าว่าพอพี่เยมาเห็นถึงสภาพข้างในตึกเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะข้างในตัวตึกนะครับไม่ใช่ว่ามันจะโล่งอย่างเดียวนะแต่ว่าโครงสร้างอะไรเนี่ยมันก็ดูร้าวไปหมดจนไม่น่าจะเยียวยาได้ฮะบวกกับว่าในเวลานั้นเองเนี่ยมันก็มีข่าวอีกอันหนึ่งที่เป็นข่าวเสียหายของเกาหลีเหนือขึ้นมาที่อยู่ๆตึกอพาร์ตเมนต์ในกรุงเปียงยางนะครับก็ได้ถล่มลงโครม และประเด็นก็คือการสร้างของตึกนี้เนี่ยมันก็เป็นการสร้างแบบเดียวกันที่เขาใช้กับทางโรงแรมด้วย พี่เยก็เลยเริ่มไม่มั่นใจแล้วเลยว่าถ้าเราไปบริหารโรงแรมตึกนี้แล้วอยู่ๆตึกมันถล่มมาจะทำยังไงยังไม่พอฮะถ้าใครยังจำได้นะในช่วงนั้นหลังจากที่ท่านคิมผู้ลูกได้ขึ้นมามีบทบาทในเกาหลีเหนือนะแต่ก็ทำการทดลองนิวเคลียร์เยี่ยงแบบของเล่นเด็กเลยครับจนทำให้สหประชาชาติต่างๆอย่างเช่นเมกายุโรปเนี่ยเขาแบนเกาหลีเหนือแล้วก็หนีหมดบอยคอตไม่ส่งสินค้าหรูหราเข้าเกาหลีเหนือกันเลยที่การทำแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้สินค้าจากทางที่โรงแรมเยอรมันจะส่งมาเข้าโรงแรมที่เกาหลีเหนือเนี่ยมันส่งมาไม่ได้ด้วยพี่เยอรมันก็แบบเริ่มค่อยๆแวบหายเข้ากลีบเมฆไปแล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยฮะ ทำให้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยต้องกลับมาร้างอีกครั้งและข่าวเรื่องผีผีสางสางคำสาปมันก็กลับมาเป็นที่พูดที่ลือกันเพราะว่าในช่วงปี 2016 นะครับเขาก็มีการไปเห็นดวงไฟบางดวงครับที่ได้เปิดอยู่บนบางชั้นของตึกซึ่งก็มีการลือกันว่าข้างบนตึกนั้นเนี่ยมันไม่มีคนอยู่ทำไมมันมีไฟเปิดในวงเล็บพล็อตเรื่องหนังผีคลาสสิกเนี่ยแหละลืมปิดไฟเท่ากับว่ามีผีอยู่แต่เอาเป็นว่าในปี 2018 นะครับอยู่ๆเจ้าตัวตึกนี้เนี่ยมันก็ได้มีการสว่างจ้าขึ้นมาอีกครั้งเลยครับเป็นไฟ LED อยู่ข้างบนตัวตึกชูช่อเป็นธงชาติเกาหลีเหนือเลยก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับทั้งตัวตึกก็จะมีการส่องแสงได้สว่างราวกับต้นคริสต์มาสต้นยักษ์ก็ไม่ปานทว่าสิ่งที่อยู่บนตัวตึกนั้นนะครับกลับไม่ใช่อะไรที่น่าตื่นเต้นเลยฮะจะเป็นข้อความโฆษณาชวนเชื่อต่างๆที่ได้วิ่งอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนจนมันไปแยงตากับนักท่องเที่ยวที่เขามาพักอยู่รอบๆนั้นนะครับคือชาวต่างชาติที่เขาได้ไปเที่ยวที่นั่นนะครับเขากลับมาพูดประมาณว่าไอ้ตึกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเครื่องจักรอันใหญ่ที่เกาหลีเหนือเขาใช้ควบคุมสมองของชาวเปียงยางชนประมาณนั้นนั่นแหละซึ่งมันก็มาสู่คำถามเดิมๆอีกครับว่าแล้วเกาหลีเหนือเขาไปเอาตังค์มาจากไหนในการเอาไฟเยอะแยะมาประดับตึกแบบนี้ล่ะคำตอบก็อยู่ที่เดิมฮะบนยอดของตึกนั่นแหละคือในระหว่างที่เหมือนกับว่าเกาหลีเหนือจะไม่ได้ทำอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับตึกนี้เลยนะครับ รัฐบาลเนี่ยก็ได้ไปหาคนมาระดมทุนช่วยเอาคนมาซ่อมปรับปรุงตึกนี้ด้วยเพื่อแลกกับผลประโยชน์ตามสัญญาอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่แบบทำไมจะหาคนมาเอาเงินมาเปย์ให้ตึกนี้ทั้งทีไม่คิดเอาตังค์ไปแบบตกแต่งอะไรข้างในแทนที่จะเอาไฟมาประดับข้างนอกตึกล่ะนั่นก็เพราะว่าค่าตกแต่งภายในนะครับมันอาจจะแพงมากกว่าค่าหลอดไฟหลายเท่าก็ได้ที่ถ้าทำไปแล้วก็อาจจะไม่คุ้มครับซึ่งถ้าดูจากรายละเอียดนักท่องเที่ยวต่างๆที่ได้เข้ามาเยือนยังเกาหลีเหนือนะก็แน่นอนแล้วว่าตังค์เนี่ยมันน่าจะมีไม่พอแน่ๆนอกจากนั้นถ้าจะหันไปพึ่งผลิตภัณฑ์ส่งออกของเกาหลีเหนือไปต่างประเทศมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะนั่นแหละครับมันก็เป็นอีกหนึ่งด้านมืดๆของตึกนี้ครับคือเบื้องหลังความหรูหราอะไรทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็ซ่อนไว้ซึ่งชนชาติที่แบบไม่มีอันจะกินอะไรไปไปมามานะครับไอ้ตำแหน่งที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาคิดว่าจะชิงโรงแรมที่สูงสุดระดับโลกจากเกาหลีใต้นะครับเขาก็ทำไม่ได้ครับกลายเป็นว่าได้มาอีกอันดับหนึ่งแทนก็คือโรงแรมที่สูงและใหญ่ที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่มีคนไปอยู่แทน ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มีกำหนดการวันเปิดใหม่ของตึกนี้ออกมาอีกแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าอนาคตมันก็อาจจะมีการเอามาเปิดอวดชาวโลกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะดูจากท่าแล้วนะครับ ทางเกาหลีเหนือก็คงจะไม่ปล่อยให้ตึกนี้เนี่ยมันอยู่เป็นตึกร้างวันยังค่ำหรอก แต่ถ้ามันสามารถลบล้างคำสาปแล้วเปิดออกมาได้เนี่ย มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกันส่วนตัวแอดก็อยากเห็นเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย